ต่างด้าวออกกระทันหันนะนายจ้างก็ไม่ happy แต่มันก็มีอีกมุมมองหนึ่งนะมีแรงงานที่แบบทำไมเขาถึงแบบเฮ้ยรับเงินแล้วออกเพราะเขาบอกว่าถ้าบอกล่วงหน้าเขาจะไม่ได้ตังค์ความจริงอ่ะแรงงานก็ไปฟ้องได้ทำงานแล้วไม่ได้ตังค์นะนายจ้างจ่ายล่าช้านะพวกนี้สวัสดิการคุ้มครองแรงงานเขาช่วยทั้งหมดทั้งมวลการที่ลาออกไม่แจ้งล่วงหน้ามีความผิดอยู่นะมันมี case study อันหนึ่งแรงงานต่างด้าวเนี่ยลาออกเดี๋ยวเรียกว่าลาออกเรียกว่าไปเลยแล้วเกิดความเสียหายเกิดคดีขึ้นมานายจ้างฟ้องกับแรงงานสุดท้ายนายจ้างชนะแรงงานต่างด้าวต้องจ่ายชดเชย หนึ่งจุดสอง ล้านจะได้ตังค์จริงเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องแต่เคสนี้ดีมากเลยสร้างให้เป็นบรรทัดฐานเนาะว่าเอ้ยเวลาคุณทำงานนะคุณอยากจะลาออกไม่มีใครว่าหรอกแต่ช่วยบอกล่วงหน้าหน่อยแต่ก็อีกแหละพอแจ้งล่วงหน้าเสร็จปุ๊บไม่ได้ตังค์ถ้าแรงงานไม่ได้ค่าแรงก็มีที่ให้ฟ้องร้องมีที่ให้เรียกร้องส่วนนายจ้างที่แรงงานไปโดยที่ไม่บอกล่วงหน้าก็มีที่ให้ฟ้องร้องมีช่องทางในการร้องเรียนเพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็อยากจะทำให้มันถูกต้อง
ลูกจ้างโดนฟ้องร้องเยอะขนาดเนี้ยแล้วเขาไม่มีเงิน
ตามหลักของกฎหมายเวลาที่เราโดนฟ้องร้องอ่ะเขาจะสืบทรัพย์ก่อนอ้าวทรัพย์ไม่มีกูก็ต้องมาคุยกันว่า หนึ่งจุดสอง ล้านจะจ่ายยังไงบางทีอาจจะจ่ายหกสิบปีก็ได้อยู่ที่การคุยกันตกลงกันแน่นอนว่าศาลพิจารณาแล้วให้จ่ายจริง หนึ่งจุดสอง ล้านอ่ะก็แสดงว่ามันมีมูลของความเสียหายอยู่